สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้เรามาพบกันต่อกับสูตรคำนวณรัฐบาลไทย ครบ สอง ตัวล่างใหม่นะอันนี้เป็นระยะสั้นนะคะที่ฉันนำฝากในวันนี้ ฝากกดติดตาม Subscribe และกระดิ่ง สูตรคำนวณอยู่ตรงแถบสีแดงคือใช้หลักสิบล่าง บวกกับตำแหน่งของหลักหน่วยล่างเท่ากับ x บวกสองบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองนะ เริ่มการพิจารณาตั้งแต่งวดที่ออก สองศูนย์สอง และ หกหกสิบหน่วยล่างก็คือมองข้างหลังเนี่ยเนาะบวกกันไปเลยหกบวกหกเป็นสิบสองใส่สอง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกสองได้หกเดินหน้าไปเจ็ด แปดและแปดบวกสองได้สิบใส่ศูนย์งวดต่อมาออกสี่ สี่ หกและสี่ สี่ อันนี้อาจจะดูไม่สวยงามแต่เขาแถมฝากฝั่งของบนด้วย ถัดมานะคะสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างค่ะสี่บวกสี่เนาะสี่บวกสี่ก็ได้แปดนะคะ แปดบวกสองได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สองเดินหน้าไปสาม สี่และสี่บวกสองได้หก ออกอะไรคะเก้าห้าหนึ่งแล้วก็หกสาม ดูฝากฝั่งของสองตัวล่างก็คือหกสามมาสิบหน่วยล่างของงวดต่อมาทีนี้ก็เอาผลที่ออกนั่นแหละหกบวกสามได้เก้าใส่เก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สามเดินหน้าไปสี่ ห้าและห้าบวกสองได้เจ็ดผลลัพธ์ของงวดต่อมาออก เก้าเก้าศูนย์และหนึ่งสี่ เก้าเก้าศูนย์และหนึ่งสี่ หนึ่ง สี่มาสิบหน่วยล่างของงวด ถัดมา หลักสิบบวกหลักหน่วยล่างหนึ่งบวกสี่ได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้าเดินหน้าไปศูนย์ หนึ่งและหนึ่งบวกสองได้สามค่ะ ออกอะไรคะ เก้าศูนย์เจ็ดและเก้าหนึ่ง เก้าศูนย์เจ็ดและเก้าหนึ่งอันนี้แถมสามตัวบนด้วยนะแต่เราก็ดูของฝากฝั่งของสองตัวล่างอย่างเดียว คลิปนี้ก็จะได้ยินเสียง คุณมารวยนะ <laughs> เก้าบวกหนึ่งได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกสองได้สี่เดินหน้าไปห้า หก หกบวกสองได้แปด ออกอะไรเจ็ดห้าเจ็ดและแปดห้า เจ็ดห้าเจ็ดและแปดห้า แปดกับห้ามาสิบหน่วยล่างของงวดถัดมา มาดูกันต่อไปแปดบวกห้าเป็นสิบสามใช่ไหมอ่ะสิบสามใส่สาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ดเดินหน้าไปแปด เก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งออกห้าห้าสี่และแปดเก้า ห้าห้าสี่และแปดเก้า แปดกับเก้ามาสองตัวล่างของงวดต่อมาทีนี้เรามาดูกันต่อไปสำหรับงวดต่อไปนะคะสิบหน่วยล่างแปดบวกเก้าได้สิบเจ็ด ใส่เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งเดินหน้าไปสอง สามและสามบวกสองได้ห้า อันนี้ก็คือผลลัพธ์ของสมการไม่อาจทราบว่าตัวแปรดังกล่าวในนี้จะมาหรือไม่ถ้าใครนะคะจะนำสูตรดังกล่าวนี้ไปเปรียบเทียบกับสูตรรองเท้าก็แล้วแต่นะอันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละท่านฝากกดติดตาม Subscribe และกระดิ่งวันนี้มาฝากเป็นบางสูตรที่ยังขาดหายอยู่ขอบพระคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ